เช้าวันหนึ่งที่สดใส วันนี้ซันนี่และเพื่อนๆ จะได้ไปทัศนศึกษาที่ท้องฟ้าจำลองซันนี่ใส่ชุดนักเรียนตัวเก่ง
ซัน
และเตรียมกระเป๋าที่มีขนมและน้ำดื่มพกไปด้วยถึงโรงเรียนซันนี่พบกับเพื่อนๆ
เมื่อ
ที่รออยู่ที่สนามเด็กเล่น โรงเรียนจัดรถบัสมารอให้พวกเขาขึ้นไปยังสถานที่ท่องเที่ยวเขาเริ่มเดินทางด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนานถึงท้องฟ้าจำลอง
พวก เมื่อ
ทุกคนต่างตื่นเต้นกันอย่างมาก พวกเขาได้เข้าไปในห้องที่มีภาพดวงดาว และกาแล็กซี่อันสวยงาม ซันนี่และเพื่อนๆ นั่งฟังคำบรรยายจากคุณครูอย่างตั้งใจ ท้องฟ้าจำลองทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนอยู่ในอวกาศจริงๆ
หลัง
จากนั้นพวกเขาได้มีโอกาสทดลองเล่นเกมการศึกษาเกี่ยวกับดาราศาสตร์ สนุกสนานไปกับการหาดาว และการเรียนรู้เกี่ยวกับจักรวาลทัศนศึกษาสิ้นสุด
เมื่อ
ทุกคนกลับบ้านด้วยความสุข ซันนี่รู้สึกภูมิใจที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ร่วมกับเพื่อนๆในวันนี้